กระแสการนำสเต็มเซลล์มารักษาโรคโดยอ้างสรรพคุณว่ามีความสามารถในการฟื้นฟูความพิการและผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลัง ซึ่งกำลังสร้างความหวังให้กับผู้ป่วยอยู่ในสื่อโซเชียลมีความจริงหรือไม่
ปัจจุบันการใช้สเต็มเซลล์สำหรับผู้ป่วยทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่สูญเสียการทำงานจากระบบประสาท บางส่วนหรือทั้งหมดยังไม่สามารถใช้ในผู้ป่วยได้จริงนะคะ ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองในห้องแลบอยู่ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่า ยังไม่ควรจะใช้คำว่าสเต็มเซลล์มาในการรักษาค่ะ เพราะว่ายังไม่สามารถจะ ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติได้ ผลการทดลองต่างๆ เป็นอยู่ในห้องแลบอย่างเดียวนะคะ หมอขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อว่าสเต็มเซลล์จะรักษาได้ทุกอย่าง ประเด็นแรกก็คือว่าใช่สเต็มเซลล์จริงหรือเปล่า อาจจะใช้คำว่าสเต็มเซลล์แต่อาจจะฉีดสารอย่างอื่นเข้าไปและหลอกลวงคนไข้ก็ได้ค่ะ อันดับที่ 2 การฉีดสิ่งต่างๆ เข้าไปในไขสันหลัง ถ้าเกิดภาวะการติดเชื้อขึ้นมา เป็นการติดเชื้อในระบบประสาทส่วนกลาง ถือเป็นข้อแทรกซ้อนที่รุนแรงมาก คนไข้จะเสียชีวิตได้นะคะ อันดับที่ 3 ก็คือ ถ้าเป็นสเต็มเซลล์จริง ในปัจจุบันเรายังไม่สามารถ ควบคุมเซลล์ต้นกำเนิด ให้แตกตัวหรือให้แบ่งตัวเป็นเซลล์ที่เราต้องการได้ อย่างเช่นว่าเราอาจจะยังไม่ควบคุม ให้เกิดมาเป็นเซลล์ไขสันหลัง เซลล์ตัวนั้นอาจจะแบ่งตัวกลายเป็นเซลล์ปอดก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรากำลังควบคุมตัวนั้นอยู่ ณ ปัจจุบันหมอแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อจะประเมินภาวะพิการความบกพร่องและรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ